จีบผู้หญิงเปรี้ยวต้องเกี้ยวคล่องจีบผู้หญิงจองหองต้องขยันจีบผู้หญิงลวดลายต้องไล่ทันจีบผู้หญิงกลัดมันต้องผันผ่อน จีบผู้หญิงสมัยใหม่ต้องใจกล้าจีบผู้หญิงมายาอย่าใจร้อนจีบผู้หญิงไก่แก่ต้องแง่งอนจีบผู้หญิงใจอ่อนต้องผ่อนตาม จีบผู้หญิงช่างพูดอย่าพูดมากจีบผู้หญิงหุบปากต้องหมั่นถามจีบผู้หญิงนุ่มนวลอย่าลวนลามจีบผู้หญิงรูปงามอย่าวางโต จีบผู้หญิงคนชั่วต้องสอนสั่งจีบผู้หญิงรวยสตังต้องวางโก้จีบผู้หญิงนักศึกษาอย่าคุยโม้ จีบผู้หญิงยะโสอย่าขัดใจจีบผู้หญิงรูปชั่วต้องยกยอจีบผู้หญิงของตกต้องเก็บให้จีบผู้หญิงใจร้อนอย่ามือไว จีบผู้หญิงบ้านไกลต้องหมั่นเยือนจีบผู้หญิงนักเดินทางต้องเงินหนักจีบผู้หญิงอกหักต้องเป็นเพื่อน จีบผู้หญิงรุ่นน้องต้องคอยเตือนจีบผู้หญิงเป็นเพื่อน <laughs> ต้องใจเย็น เฮ้ยถึงหนูหน้าตาจะไม่ดีแต่ดาวน์โหลดฟรีไม่ได้นะคะ <laughs>